เขาอยู่นี่กันหมด ไม่เชื่อได้ยังไงล่ะฮะ พี่ฟิว เขาอยู่นี่กันหมดเลยลูกหือออกไปเนี่ยฮะพ่อไข่อยู่ตรงนั้น ไม่เอาได้ยังไง โอ้โหย เออน่ะพ่อไข่อยู่ตรงนั้นก็ไปหาพ่อไข่สิลูกหือออกไปหาพ่อไข่ไป อ๋อโอ้โหย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ หือ หือน่ะเจอพ่อไข่ไหมลูก เจอพ่อไข่ไหม เจอพ่อไข่ไหมหือ โอ้ยทำไม เออ บ้านนี้ก็เคยนอน ทำไมล่ะคะ อืม โอ้ยพี่ฟิวเอ้ยพี่ฟิว แล้วทำไมหนูไม่ออกมา โอ้ยนานๆทีได้ยินเสียงพี่ฟิวร้องนะ อืม พี่มั่งมีชินหรือยัง โอ้ยยังไม่ชิน มาตอบแทนเขาได้ยังไง ไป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  ออกมา ออกมาเล่นมา ออกมาเล่นมา ฮะ โอ้ย ผู้ชายอกสามศอกฮะ ผู้ชายอกสามศอก โอ้ย ขี้กลัวเลยขนาดนั้น พี่ พี่จะเอาหางมาตบหน้าไม่ได้นะลูกนะฮึ อืมอัดเสียงทิ้งไว้นะฮะ อัดเสียงแมวทิ้งไว้แมว ใครบอกสก๊อตไม่มีเสียง เป็นสก๊อตไบรท์ก็เลยมีเสียง โอ้ย ออกมาสิคะ ออกมา เร็ว ลูกชาย อืม หน้าตาก็หล่อ พี่ฟิว พี่ฟิวครับ โอ้ย พี่ฟิว เป็นบังฟิวไหม บังฟิวกำลังฮิตนะเนี่ยลูก เป็นบังฟิวไหม อืม อืม โอ้ย ลูกชายครับ <laughs> ลูกชาย โอ้ย ทำไมลูกกำลังนอนอยู่ดีๆแล้วคุณแม่ไปปลุกเหรอ โอ้ย โอ้ยแป๊บเดียวเอง อยากเล่นอะไร หืม ไม่เอา โอ้ย ขี้น้อยใจอะไรขนาดนั้น หืม ตัวก็ใหญ่ หืม หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อของพวกใคร รู้จักพี่ช้างไหม เนี่ยพี่ช้าง พี่ช้าง รู้จักพี่ช้างไหม คุยกับพี่ช้างป่ะ อืม พี่ช้าง อืม พี่ช้าง พี่ฟิวคะ พี่ฟิวครับ โอ้ย พี่ฟิว พี่ฟิวคุยกับคุณแม่หน่อย น่ะ พ่อไข่ออกไปเล่นแล้วนะ พ่อไข่เล่นของเล่นแล้วนะ หนูยังจะอยู่ใน ไม่ได้พาไปหาคุณหมอลูก ไม่ได้พาไปฉีดยาซะหน่อยนึง ไม่ต้องพาไปหรอกแต่คุณหมอมาหา เฮ้ย แมวน้อย อ้าวไหน คุยกับพี่นะ เออ ไป พี่ฟิวครับ โอ้ย อืม ทำไมลูก ฮะ บ้านไหนก็บ้านเรา บ้านเราก็บ้านไหน บ้านไหน อันนี้ก็บ้านหนูพี่ฟิว <laughs> ทำไมลูก มาอยู่บ่อยๆดีไหม นี่ เจอป๊าป๊า ป๊าป๊าเหยียบหัวเลย <laughs> โอ้ สวัสดีชาวโลก พี่ฟิวครับ พี่ฟิวคุยกันหน่อย เราคุยกันหน่อยได้ไหม หล่อแล้ว หล่อแล้วพี่ฟิวแมวส้ม